สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Sketcher Looking Perk อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็อยู่กับเกมเดิมนะครับ Pokemon go นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มโชคก่อนโอเค วันนี้ผมจะมีข่าวดีอะไรมาบอกนะครับ channel ผมได้30 subscribe แล้วผมจะมาสอนการใช้ ไอ incense นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาล่อกันเลยนะครับ ผมจะบอกให้ว่ามันคุ้มมากนะครับ ถ้าบ้านคุณมีตัวอะไรจริงๆ เราต้องดูใน nearby นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่โผล่มาแล้วนะครับ ไม่มีใน nearby ด้วย แต่เราเจอมันได้อย่างไร ผมขอบอกว่าใครใช้นี่มันคุ้มมากเลยนะครับ คุ้มกับที่เราเสียเงินซื้อมันไปเลยนะครับ แต่อันนี้ผมได้มาฟรี ผมได้ทดลองใช้ไป2 อันแล้ว ก็ดีอยู่นะครับ ก็เลยอยากคิดจะทำคลิปแบบนี้ดูนะครับ เรามาดูกันว่าอันต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ช่วยผมลุ้นหน่อย ลุ้นลุ้นลุ้น จะเปิดโปเกมอนให้ดูแล้วกันว่ามีตัวอะไรบ้าง นี่ก็มีพวก ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ จะมีแบบพวกซ้ำกัน นี่ซ้ำกันเลยนะต้นพืช แล้วผมก็จะเอามา นี่นะครับ มา transfer นะครับ เป็นการเปลี่ยนให้เป็นลูกอมนะครับ ผมจะได้อัพเป็นอีกร่างหนึ่งได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ คาคุนะของผมกำลังเจริญเติบโตงอกงาม เอ้ย ไม่ใช่ โอเคนะครับ และเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ผมอยู่ทีมอะไร ผมอยู่ทีมสายฟ้านะครับ ทุกคน เพื่อนๆที่ดูทั้งบ้านนะครับ ที่ใครเล่น Pokemon go อย่างผมนะครับ ก็อยู่ทีมสายฟ้าแบบผมได้นะครับ ผมไม่อยากทดสอบเสียงผม <laughs> คลิปนี้ ช่างมันเถอะ ไม่เกี่ยว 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 โอเค ไม่มีอะไรเลยฮะ เฮ้ย battle มีการ battle กันอยู่ โอ้ อ้าว ผิด กดผิด กดผิด อยาก battle จัง ตอนนี้สีฟ้าครองโลกแล้วนะครับเนี่ย สีเหลืองนี่รู้สึกจะน้อยสุดเลย ทีมสายฟ้า อันนี้ก็ของทั้งหมดที่มีให้ซื้อนะครับ คือผมไม่มีเงินเลยสักบาท ผมไม่เคย battle อะไรเลยนะครับ โอเคแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราดูต่อนะ แรตตาต้า2 ตัว ผมมีแรตตาต้าเวลเต็มแล้ว ไม่มีอะไร โอเค ดูกันต่อ สุ่มโชคมันใช้ได้ สูงสุด30 นาทีนะครับ incense เนี่ยนะครับ ผมก็ไม่รู้อ่านไงแหละแต่ผมอ่าน incense ตอนนี้มันกำลังตรวจจับอยู่นะครับ ขอได้ตัว CP เยอะๆ ไข่ยังไม่ฟักเลย เดี๋ยวผมไปดูวิธีมาจาก ช่อง Channel ของไทยนี่แหละครับ ของ Master Gamer นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำตามดูนะครับวิธีที่จะฟักไข่เร็วก็คือไปติดที่พัดลมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำอาจจะนะครับอาจจะ มาดูกันครับ ผมจะมาบอกทริคด้วยนะครับเป็นการ บอกทริคเป็นการฉลอง30 subscribe ของผม ก็คือ มันจะมีตอนเริ่มเกมนะครับทุกคนอาจจะรู้แล้ว คือผมก็จำมา จากเพื่อนนั่นแหละใครจะว่าผมว่ากากอะไรก็จะเลย คือ ตอนเริ่มเกมที่มันให้มีจับ3ตัวนะครับ ให้ เดินผ่านมันนะครับไปเรื่อยๆนะครับแล้วจะมีปิกาจูโผล่มานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าโดนหลอกหรืออะไรมาเปล่านะครับ ก็ขอโทษด้วยที่เอาข้อมูลมาอ้างอิงนะครับก็ ไม่เป็นไร นะครับใครอยากทำตามก็เชิญ ทำไมหาโปเกมอนไม่ได้เลย แต่ผมขอบอกจริงๆนะว่า incense นี่ใช้คุ้มมากฮะ ผมเคยลองใช้แล้วจับได้บึม โอ้ย ถ้าเครื่องสั่นเมื่อไหร่แปลว่ามีโปเกมอน ทำไมมันไม่มีโปเกมอนเลยแถวบ้านผม ตอนนี้ผมก็เวล6แล้วนะครับ มีการพัฒนามามาก นะครับ เฮ้ยนก ได้ตัวอะไรนะครับตอนนี้ เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ครับผมยังไม่มี งู อีคาน มานี่อีคานเอาเฮ้ย จับมัน นี่ได้แล้วได้แล้วนะครับ นะ3 เร็วๆ 2 1อย่าพังนะอย่าพังอย่าพังอย่าพัง อย่าพังเย้ ไม่พัง บอกแล้วครับคุ้ม เราไปดูกันเถอะ เฮ้ย ได้ตั้ง600 XP เลย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ดูสิ โอ้โห เริ่มมา100 CP แล้วนะ อ๋อ อย่างโหด อีคาน นี่ต้อง mark ไว้ ไม่ให้ลบ ตรงนั้น ตรงยิม ตรงนั้น มีการ battle กันอย่างดุเดือดเลยนะครับนะ เห็นไหม ผมไม่ค่อยอยากถ่ายคลิปนานเท่าไหร่ มันใช้เวลาลงนานนะครับ เดี๋ยวนี้ผมพยายามจะลงคลิป Pokemon go บ่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลองเดินไป battle ดู แต่ ไม่ค่อย ผมยังเป็นเด็กอยู่อะไม่ค่อยอยากจะไป ไม่ค่อยมีใครพาเดินไป โอเค ไอ้นี่มีแล้วแต่จับไป นี่มันเป็นตัวแมลงนะครับ สายแมลง วีโนเนต เดี๋ยวโตไปมันจะเป็นผีเสื้อ เฮ้ยหลุด ไม่จับดีไหมเนี่ย อ่อนปกเปียก CP 102 มาจับเลย CP 102 น่าจะคุ้มนะครับ คุ้มกับที่รอคอย เห็นไหมครับ บอกว่ามันคุ้มมากเลยนะครับ เรามาดูกันเถอะ นี่วีโนเน็ต102 ผมเอาอันเก่าไป transfer ซะ yes transfer เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมอัพให้เมจิกแคปก่อน ดิ้นเดวๆ เราถ่ายคลิปมาเกิน9นาทีแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ดูจากอินเซนแล้ว โอเค ไม่ว่ายังไง คลิปนี้ก็ขอจบดีไหมนะ ไม่อยากจะจบเลยอะ แต่ก็ขอจบเพียงนี้แหละครับ เพราะว่า มันก็นานแล้วเนาะ โอเค แล้วเจอกันใหม่วันหลังนะครับ ใครชอบก็กดไลค์นะครับ ใครไม่ชอบก็dislike ใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไรก็comment มาได้นะครับ แต่ใครชอบผมมากๆก็กด Subscribe ไปซะนะครับ ผมไม่ได้บังคับ ผม ทำคลิปเพื่อความสุขของประชาชนนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ